สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็จะพาพี่ๆทุกคนมาเบิ่งหมูแคระนะคะ นี่คือหมูแคระนะคะพี่ๆคะ ตัวแบบใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ น้องตัวใหญ่แรงนะคะพี่ๆค่ะ กับหมูป่าค่ะ หมูป่าดำนะคะ ลูกอาจจะเป็นลูกผสมนะคะ อันนี้เป็นหมูแคระนะคะ ตัวใหญ่แรงค่ะพี่ๆค่ะ เพิ่นนอนอยู่กันสองคนค่ะ เพิ่นก็เชื่องอยู่นะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังนอนนะคะ นี่ค่ะ มีไก่นำนะคะ
มันถ่ายคลิปอยู่
นี่ค่ะ เชื่องทั้งสองตัวเลยนะคะพี่ๆค่ะ หมูแคระม่วนนี่ก็ท้องอยู่นะคะพี่ๆค่ะ นี่เพิ่นท้องอยู่นะคะ อ้วนแรงค่ะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็พาพี่ๆทุกคนมาเบิ่งหมูแคระนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้มในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย